หม่องกินข้าวอยู่เทิงเขา สวยงามขนาดเลย เห็นไหม ไหกิมจิ <laughs> อ้ายทางเข้าห้องน้ำน่ารักขนาด ห้องน้ำสไตล์เกาหลีเป็นยังไง แม่น้องเด้พามาเบิ่ง รอคิวคนมาหลายค่ะขนาด หนังอันมาถ่ายทำอยู่นี่เนาะหนังเรื่องนี้ แม่น้องเล่มักเบิ่ง ข้าวมาแล้วเนาะกินมาแล้ว
레이야, 밥 좀 먹자, 같이.
อาหารเกาหลีข้าวเนยสวยงามขนาด มาเด้อจ้ากินข้าวทุกคน